สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัลยาณีเศรษฐนันท์กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านหนองขอนโพนสิมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปพิชยาอัมคากำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านหนองขอนโพนสิมค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่องเทียนไขดูดน้ำคำเตือนเด็กๆไม่ควรทำตาม หากทำตามควรมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันอันตราย
อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ
1. จาน
2. ไฟแช็ก
3. น้ำ
4. เทียนไข
5. สีผสมอาหาร
6. แก้วน้ำ
7. หลอดไว้สำหรับคนค่ะ
ขั้นตอนการทำของเรา
มีดังนี้นะคะ เราก็จะเตรียมจานนะคะมาวางไว้แล้วเราก็จะใช้เป็นเทียนไขแล้วก็ลนที่ก้นเทียนไขแล้วเราก็จะติดตรงนี้นะคะ
ติดเลยค่ะ
เราก็จะติดเลยนะคะ
ตอนนี้เกิดปัญหานะคะ เราเกือบติดเทียนไขไม่ได้
แล้วเรานะคะก็จะใช้สีผสมอาหารผสมลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็ค่อยเทลงไปในจานเล็กน้อยนะคะ
ผสมลงไปนะคะ
แล้วก็จะใช้หลอดคนของเรานะคะ คนลงไปค่ะ พอได้แล้วนะคะ เราก็จะเทลงไปในจานนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะจุดเทียนให้ติดนะคะ
เอาจุดเทียนนะคะ ให้มันติดค่ะ
พอจุดเทียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาแก้วนะคะ ครอบลงไปในเทียนนะคะ แต่ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเทียนจะดับค่ะ เราก็จะเอาแก้วครอบลงไปเลยนะคะ
ครอบเลยค่ะ
แล้วก็จะมารอดูว่าเทียนมันจะดับจริงหรือไม่ นี่ค่ะทุกคนน้ำเริ่มเข้าไปในแก้วแล้วนะคะ นี่ค่ะ
เห็นไหมคะทุกคนว่าน้ำเข้าไปในแก้วและก็เทียนดับด้วยนะคะ
หลักการและสาระสำคัญนะคะก็ความดันอากาศในแก้วหลังเทียนไขดับ และเริ่มเย็นลดต่ำความดันอากาศในบรรยากาศโดยรอบ
ทำให้น้ำนอกแก้วนะคะ ถูกอากาศข้างนอกดันเข้าไปอยู่ในแก้วจนความดันในแก้วและนอกแก้วเนี่ยเท่ากันนะคะ เพียงแค่นี้นะคะก็ทำให้เกิด
เทียนไขดูดน้ำได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปของพวกเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย